สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า
นี่
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
คลิปนี้นะ
อ่ะฮะ
เป็น ปราสาททำปราสาท
ปราสาทนะคะ
นะ
ยังไงอะยังไงล่ะ
ก็เอา กล่องรับซองแต่เป็นรูปเป็นปราสาท
ค่ะ อ่ะฮะ
อันนี้คือชิ้นส่วนของมัน
อ่ะฮะเราก็กลึงกลึงใช่ไหม
อ่า ใช่
เอาโฟมกลึงกลึงอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงาน
อืม
คอยติดตามดูนะจ๊ะนี่ตัวกล่องเขาแล้วก็
อืม
จะมีรูปแบบที่เป็น ปราสาทขึ้นมาเลยหลังจากที่ใช้งานแล้ว
เรียบ ใช่
สามารถเอาไปเป็นของแต่งบ้านได้นะจ๊ะ
ถูกต้องครับ
ติดตามดูเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
เอ
นะคะ นี่คือชิ้นส่วนต่างๆนานานะจ๊ะที่เราได้แบบ เก็บแล้วเราดูแล้วว่ามันไม่เนียบไม่เรียบร้อยเราก็จัดการเอายิปซัมนะจ๊ะยี่ห้ออะไรก็ได้ เอามาโป๊จ้ะเนี่ยโป๊ปืดๆไม่ต้องหนามากแต่คือโป๊เก็บรอยต่างๆเห็นปะนี่ ปืดเลยโป๊โป๊โป๊ไปใช่ปะมันก็จะเป็นรอยย่นเต็มไปหมดอะเนาะเพราะว่า เราก็ต้องเก็บ ให้มากที่สุดแต่อีก ในหนึ่งก็คือต้องโป๊ให้บางแต่อย่าบางมากเพราะถ้าบางมากโป๊ก็แตกก็หลุดอีก
นี่
พี่โป๊ขัดยังไงจ๊ะ
นี่
พอโป๊แห้งแล้วนะ
เนี่ยหยิบ
ขอดู
มาทีละอันแล้วก็ขัดแต่งไป เนี่ย ขัดธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมาก
ก็ลูบออกเนาะ
ขัดให้มันเรียบ
ไม่ง่ายนะเนี่ยเพราะว่าถ้าขัดเสียทรงก็ต้องโป๊ซ้ำอีก
ใช่
แต่เราโป๊ไว้พอสมควรไม่หนาไม่บางเนี่ยมันก็จะแบบ
อืม
ได้แต่ไลท์ให้มันเนียน นะอันนี้คือกำลังขัดถูกป่ะ
ใช่ใช่
พี่โป๊เดี๋ยวปุ้มให้ดูอันนี้ด้วยขอประกบหน่อย
เนี่ย
เอ๊ะ อันบนนี่คือขัดแล้ว
อันเนี้ย ขัดแล้ว
เห็นไหมจะเกิดความเรียบเนียนพอมันโดนสีลงไปเนี่ย พอมันดูดสีนะอิ่มก็คือเนียนเลยเห็นไหมเห็นความแตกต่างอยู่เนาะ
อืม ต้อง อืม
โอเคขัดไปเรื่อยๆค่ะขัดทุกชิ้นเลย
อืม
เดี๋ยวมันแจ่มเองค่ะ
ถูกต้อง
ถูกแล้ว
ถูกถูกถูก
ถูกค่ะถูกค่ะ
<laughs> โอเคพี่โป๊ยขัดต่อครับ
โอเค ขัดต่อค่ะขัดต่อค่ะ มีกาวนะตรงไหนใช้กาวช่วยเพราะว่ามันจะมีไอ้ตุ่มๆอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดแล้วก็แบบ ใส่เข้าไปนะจ๊ะประคองมัน เนาะ นี่เป็นรั้ว นี่เป็นแบบนะหัวเสาอุ้ย รถอะไรเนี่ยรถอะไรนักหนา
หลักหลักหลัก
นี่ไงขัดเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ไง เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะโอเคเลยรอประกอบเดี๋ยวเราก็จะได้ทำสีโชว์แล้วจ้ะ แพมแพม แพมแพม โอ้ คิดภาพไม่ออกละเซ่ไม่ต้องคิดค่ะ เดี๋ยวตามไปดูตอนประกอบกันนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ขัดแล้วก็รองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มลงสีแล้วค่ะคุณขา
ใช่
ปึ้งโอ้โห
อันนี้คือหลังคาปราสาท
หลังคานะคะด้านโดมเนาะ
อืม
โอเค สวยงามเลยทีเดียวเราใช้หลังคาเป็นสีน้ำเงิน
อืม
นะแล้วตัวปราสาทเป็น
สีครีม
สีครีมนะจ๊ะ
ส่วนลวดลายเดี๋ยวจะมีลวดลายลวดลายเนี่ยจะเป็นสีทอง
อุ้ยตายแล้วทำไมมันเลอค่าขนาดนั้นอ่ะเนี่ยน้ำเงินทองเธอดูสิ
อืม
สวยไหม
อืม
โอ้โหโคมครามอยู่นะจ๊ะ
โครมคราม
โคมครามเลยอึกกระทึกมาก นะจ๊ะในส่วนของหลังคาอื่นๆเราใช้สีน้ำเงินเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่ะไปดูซิสีน้ำเงินอื่นๆเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ลงหลังคาแล้วเห็นไหม ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย
นี่
อ้าวตายแล้วมาเพิ่มเติมไหนฮะไหนฮะ นี่ใช่ไหมฮะไหนดูที่ฮะไหนยกให้ดูหน่อยไหนที่ฮะ โอ้โห เลอค่าอยู่ฮ่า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  ดีงามมากเลยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหตากนะฮะวันนี้แดดดีนะฮะ
ใช่ต้องรีบ
โอเคเลิศ
ปราสาท
เลิศค่ะเลิศค่ะ เราก็เตรียม โลโก้เนาะ
หมูก็น้อย
โลโก้น้อยมากน้อยมากจริงๆจริงๆอะมันเล็กมากมันจะทำลำบากเนาะแต่ว่าด้วยกล่องรับซองอันเนี้ยเลอเหลือเกิน ถ้าจะไม่มีอักษรย่อไม่มีโลโก้ติดเนี่ย มันก็จะไม่บ่งบอกความเป็นตัวตนของบ่าวสาวนะจ๊ะ
ถูกต้อง
เราก็เลยเล็กแค่ไหนยากแค่ไหนก็ต้องมีจ้ะ ทำงานเหมือนชิ้นใหญ่นะแต่ว่ายากกว่า แต่ยากแค่ไหนก็ทำเถอะจ้ะ แล้วเธอจะเห็นผลของมันว่าโอ้โห ดีจริงๆเลยไม่มีนี่เสียดายแย่ นะจ๊ะตามดูนะจ๊ะ มาเลย
นี่
แล้วก็ยืดลงไป ปื๊ดปื๊ด
อืม
แน่นไหม
อืม
มันก็จะเป็นล็อกที่เรา ไอ้นี่เอาไว้นะ
ใช่
มาร์กเอาไว้เนาะ
ใช่
โอเคโอ้เป็นกล่องรับซองที่ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
อันนี้คือกดไว้แล้วรอแห้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็จะเติมลายเนาะในซุ้มประตูเราทำเป็นสีทองแล้วเดี๋ยวจะใส่ลายแล้วมีโลโก้มาเพิ่มเติม
ถูกต้อง
ว้าวว้าวว้าว มันเลิศจริงๆ อะไรล่ะนั่น
เขาเรียกอะไรล่ะเดี๋ยวก่อนกำลังนึก
ระเบียง ระแนง
รั้วรั้วแล้วกัน <laughs> งงหมดละ
รั้ว เป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆนี้บ้าง
ได้
อันนี้ไม่ต้องแดบ
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้คือกาวเลย
กันเลยเพราะว่ามันมีพื้นที่เพียงพอเนาะโอเค
เนี่ยกดไว้
กดแอร์ให้แห้ง
นี่มันก็จะสมบูรณ์แบบ
ก็คือ จัดหน้าให้เสมอใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เรียงตัวสวยงาม
เดี๋ยวเรามาเก็บงานเก็บตะเข็บเก็บอะไรนี้พวกนี้อีกที
โอเคโอ้ยเสียงอะไร
ลมมาฝนมาแล้ว
อุ้ย ให้ไวเลย ขนเข้าขนออก
นี่
ทุกด้านใช่ไหมทุกด้านใช่ไหมทางด้านอ้าวโอเค
ทุกด้านแล้วทุกด้านแล้ว
ตายแล้วฉันเชยจังเลยนึกว่ายังไม่ติดตรงนั้นโอเคค่ะทีนี้ก็เหลือเก็บงานเก็บสี
เก็บงานเก็บสีแปะลายจบ
โอ้ดีจริงๆมันดีจร
ตึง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 
งๆ
นี่
ตอน mark นี่คือสำคัญเหมือนกันนะ
อืม
กะซ้ายกะขวาให้ดีเลยให้มันลงตรงที่เรา mark เอาไว้นะเพราะไม่งั้นซ้ายขวาไม่เท่ากันแล้วเดี๋ยวมันจะดูแบบไม่สวยงาม
อืม
อุตส่าห์ทำมานะคะสังเกตดูไหม น้ำเงินครีมคือดีงามอยู่แล้ว พอเราเพิ่มยอดโดมให้เป็นสีทองขึ้นไปอีกก็คือแบบ โอ้โหมันก็แบบเด่นเด้งขึ้นมาเนาะ
อลังการ
อลังการโดยการใช้พิมพ์เหล่านี้คือพิมพ์ที่เราปั๊มไว้แล้วมาทำสีทองเนาะดูดิ
อืม
ติดเข้าไปตามช่องอ่ะ คือมันสวยเลยเห็นป่ะ
นี่แหละพี่โป๊ตเสร็จแล้ว
นี่แหละพี่โป๊ตนี่แหละพี่โป๊ต ไม่ค่อยจะมินิมอลกับใครหรอกนางเมนนี่ตลอดเห็นไหมพอเราเพิ่ม สีทองเข้าไปมันก็ดูมีมูลค่ามากขึ้นตรงนี้ตรงส่วนช่องว่างนี้ก็คือจะติดอักษรย่อ
อืม
นะคะเป็นตัวย่อบ่าวสาวลงตรงนี้ไหมพอเราเพิ่มสีทองลงไปแกรนเลย โคมครามอะไรอย่างนี้นี่มันกล่องรับซองจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ไอเดียจากเจ้าสาวนะคะอยากได้กล่องรับซองที่ไม่เหมือนใครแล้วก็มีสไตล์ที่เป็นปราสาทนะคะ
อืม อืม
อันนี้ดิวงาน ดิวกับเจ้าสาวเองรุ่มถามเจ้าสาวว่าโอ๊ยขอโทษนะคะรู้จัก Baanpugun ได้ไง เจ้าสาวบอกว่า See True ค่ะ See True Wedding แนะนำมาโอ้รักจังเลยคุณเจี๊ยบคุณหมูและก็ทีมงาน See True ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย
อ่า ทีนี้ทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าใส่ซองตรงไหน
ใส่ซองตรงไหนล่ะ
ไหน
นี่ใส่ซองอุ้ยคุณใส่หนักๆนะคะใส่เต็มๆแน่นๆนะคะเพราะว่ากล่องเขาสวย
นี่
ใส่ได้เต็มที่หลังจากเสร็จงานค่ะนางก็จะไม่ใช่กล่องรับซองนะจ๊ะนางก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไปแต่งบ้านได้
อืม ได้
อุ้ยน่ารักกรุบกริบอะไรเช่นนี้
โอเคเดี๋ยวพี่พศ เก็บตรงนี้อีกนิดนึงจบแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนสมบูรณ์แบบ
โอเค ได้ค่ะนะคะกล่องรับซองก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้พี่โป๊ตบุ้มถามนิดนึงมันพอจะหมุนข้างหลังให้ดูได้ไหมว่าเราสามารถเอาซองออกยังไง
อืม อ๋อได้ได้ ได้เอาปึ๊บ
ได้ไหม ไม่ใช่ฉันขยับแล้วเกิดป๊อกเลย ได้อยู่โอเค
นี่
ด้านหลังเป็นอย่างนี้เปิดเอาซองออกได้นะคะแล้วก็มีกุญแจให้โอเคขอบคุณค่ะหมุนกลับที่เดิมไฮดรอลิกโดยแขนพี่โป๊ตเอง เฮิบส์ เฮิบส์ เฮิบส์โอเค
ทำไมไม่ใช้แท่นหมุนวะ
ไม่ <laughs> เธอฉันก็ลำบากมากตอนนี้ ฉันหลังชนฝามากแล้วว่ามันไม่มีที่แล้วอะเต็มไปหมดแล้วบ้านเรา
โอเค โอเค
โอเคค่ะได้เห็นแล้วนะเดี๋ยวพี่ปุ้มหามุมให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงย้ายโกดังอย่างที่บอกก็คือใช้พื้นที่ตรงไหนได้ก็ใช้ไปก่อนนะจ๊ะ
อืม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปตามดูตอนเสร็จสมบูรณ์เนาะอันนี้คือแบบ 90-95% แล้วล่ะ
อืม
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้โห
นี่
พามพาม พามพามพามอันนี้หมุนให้ดูไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หมุนไปให้ดูแล้วใช่ไหมว่าข้างหลังรับซองเป็นยังไงแล้วก็ช่องหยอดซองเป็นยังไง
ใช่ อืม
นะจ๊ะมันก็ perfect อยู่นะคุณ
อืม
อุ้ยสุดๆไปเลยเตรียมส่ง
กล่องรับซองที่ไม่ใช่กล่องรับซอง
ใช่ค่ะมันจะไปเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรหลายๆอย่างในบ้านของคุณ จบ <laughs> bye bye เลยส่งท้ายเลยกลัวหล่นไม่ใช่อะไรเพราะมันอยู่ตรงขาเล็กๆอย่างนี้รีบคุยรีบสรุปเลยจ้ะ
โอเค
ฝากช่องด้วยนะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะใกล้จะครบ1,000ผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
ครับ
TikTok อะไรก็วิ่งดีอยู่ขอบคุณนะคะไม่ให้พี่โป๊ตพูดเลยแย่งพูดให้หมด
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพี่โป๊ตด้วยนะจ๊ะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีทุกชิ้นทุกอันเลย
ครับผม ครับ
นะคะลากันไปเลยดีกว่า
ไปแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่โป๊ตพี่โป๊ตพี่โป๊ตถ้าชอบ
ได้ ถ้าชอบกดไลค์
ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆ
กดติดตาม
<laughs> ตึมๆนี่คืออะไรวะระเบิดหรือเปล่าโอเค bye bye ค่ะเจอักันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณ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 ทุก
บ๊ายบายคร บ ครับ ครับ ทุกช่องทางนะครับ
การ โอเคทุกการติดตามเลยเจอกันจ้า